ค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายค่ะเด็กๆ กิจกรรมช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมเสริมทักษะภาษาอังกฤษนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณนัทจะให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกอ่านภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ในช่วงบ่ายของทุกๆวันนะคะ วันนี้มาดูกันเลยค่ะว่าเด็กจะได้เรียนรู้การฝึกอ่านคำภาษาอังกฤษนะคะคำไหนบ้าง พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ O พิมพ์ใหญ่ O พิมพ์เล็ก O R A N G E orange orange แปลว่าส้ม สีส้มนะคะ ต่อมาค่ะ O C T O P U S octopus octopus แปลว่าหมึกยักษ์นะคะ ต่อมาค่ะ O S T R I C E ขอโทษค่ะ H ostrich ostrich แปลว่านกกระจอกเทศค่ะจำได้ไหมเอ่ย orange orange สีส้ม octopus octopus หมึกยักษ์ ostrich ostrich นกกระจอกเทศ มาดูคำต่อมาค่ะ P พิมพ์ใหญ่ P พิมพ์เล็ก P I G pig pig หมู P I N K pink pink สีชมพู P U R P L E purple purple แปลว่าสีม่วง อ่านทวนอีกครั้งนะคะ P พิมพ์ใหญ่ P พิมพ์เล็ก pig หมู pink สีชมพู purple สีม่วงสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีคำศัพท์ให้เด็กได้ฝึกอ่านทั้งหมด หก คำนะคะ แล้วอย่าลืมฝึกอ่านกันด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย